อยากมีชีวิตที่รุ่งโรจน์รุ่งเรือง อยู่ดีกินดี หากินไม่ฝืดเคือง กระทำการสิ่งใด ก็จะมีผู้มาอุปถัมภ์ค้ำชู ชีวิตจะไม่มีตกอับ ไม่มีอับจนอีกเลย ในวันนี้ช่องเอื้ออังกูร จะขอเบิกมนต์พระคาถาศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอาจารย์ นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน เพื่อทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข แต่ก่อนอื่นขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเขียนคอมเมนต์ดีๆให้กับช่องเอื้ออังกูรด้วยนะครับ คาถาที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นคาถาบูชาพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิด ผู้มีพระคุณ ให้สวดบูชาทุกค่ำเช้า ชีวิตจะอยู่ดีมีสุข ไม่ว่าบิดามารดาของท่านทั้งหลาย จะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีก็ตาม เป็นการระลึกถึงสำนึกในพระคุณที่ท่านได้ชุบเลี้ยงมา เมื่อได้สวดบูชากราบไหว้ทุกวัน ชีวิตก็จะมีแต่เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแหละ เพราะบิดามารดาเปรียบดังพระอรหันต์ประจำบ้านนั่นเองครับ และสำหรับช่วงนี้ขอให้ทุกท่านสำรวมจิตให้อยู่ในสมาธิ พร้อมว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะนันตะคุณะสัมปันนา ชเนติชนกา อุโภ ไมหัง มาตาปิตุนังวะ ปาเทวันทามิ สาทลัง ข้าขอนบชนกคุณ ชนนีเป็นเขามูล ผู้กอบนุกูลพูนพดุง จวบเจริญวัย ฟูมฟักทนุถนอม บอบำราชนิราไก่ แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จงได้รอดเป็นกายา เปรียบหนักชนกคุณ ชนนีคือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชไนอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ ข้าขอนบชนกคุณ ชนนี้เป็นข้าวมูล ผู้กอบนุกูลพูน พดุงจวบเจริญไหว ฟูมฟัก ทนุถนอม เบารำราชนิลาไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทน หลักคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงฤดูวาย ปกป้อง ซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนัก ชนกคุณ ชนนี้คือผู้ผา ใหญ่พื้นประสุทธารา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะถนอมคุณานั้น แท้บูชในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตระลึกถึงพระคุณบิดามารดา ที่ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงตั้งแต่เรายังเยาว์วัย ทุกหยาดนมทุกหยาดเหงื่อทุกหยาดน้ำตา ที่บิดามารดา สู้ทนทำงาน เพื่อให้ลูกรักได้อยู่ดีกินดี มีชีวิตอยู่มาถึงปัจจุบันได้ ลูกๆทั้งหลาย ล้วนสำนึกแล้ว และขอให้คุณงามความดี ความกตัญญูของลูกๆทั้งหลาย ที่ได้สวดมนต์กราบไหว้บูชาพ่อแม่ในวันนี้ จงส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง อยู่ดีกินดี คิดทำการสิ่งใด ก็มีแต่สำเร็จสมหวังทุกประการเทอญ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มีคลิปพระคาถาดีๆอีกมากมาย ที่รอให้ทุกท่านมาพิสูจน์พุทธคุณในคาถาอื่นๆ อีกนะครับ ฝากทุกท่านร่วมแชร์คลิปนี้ไปยังคนที่คุณรัก และขอให้ทุกท่านเจริญสุขเจริญสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ